ชาคริตแอนจัดทริปเที่ยวทะเลภาพสวีทแต่ภรรยาแอบแซบจัดทริปไปเที่ยวพักผ่อนกันตั้งแต่ต้นปีเลยสำหรับครอบครัวของชาคริตแย้มนาม กับภรรยาแอนภัทธิลา และลูกชายสุดที่รักน้องโพที่แพ็คกระเป๋ากันไปเที่ยวทะเลอันดามันพร้อมหน้าสุดอบอุ่นพร้อมกับแก๊งเพื่อนๆด้วย และทริปนี้ชาคริตแอนก็ทำน้ำทะเลหวานอีกแล้ว โดยแอนภัทธิลาบอกว่าขอนิดนึงปล่อยช็อตภาพคู่สามีทั้งกอดทั้งมองตากันหวานซึ้ง งานนี้คุณแม่น้องโพแอบแซบเบาๆกับเสื้อที่เปิดกระดุมเห็นบิกินี่สีเหลืองที่ใส่อยู่ด้านใน ส่วนทางด้านของชาคริตก็โพสต์รูปคู่เหมือนกัน ขอหวานไม่แพ้ภรรยา และมาพร้อมกับแคปชั่นว่าอีกหนึ่งทริปนั่นไปด้วยความสุข และความสวยงามของบ้านเราขอบคุณ @LoveAndaman มากๆอีกครั้งสำหรับการดูแลที่อบอุ่น และสุดยอดจริงๆ สนุกมากๆครับ @LoveAndaman #สิมิลันไอซ์แลนด์ชาคริตแอนถ้าจะหวานขนาดนี้ ทริปนี้น่าจะมีลุ้นมีน้องให้น้องโพแล้ว ขอขอบคุณภาพชาคริตแย้มนาม แอนภัทธิลา ภาพแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ